ประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริเวณลานเจดีย์วัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการโดยมีประชาชนจิตอาสากลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่อำเภอบางพลีร่วมกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดลงในคลองสำโรงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นการเพิ่มพูนทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดบริเวณวัดบางพลีใหญ่กลาง จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน เจ็ดสิบสอง รูปและนำข้าราชการทหารตำรวจถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยการประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริตและน้อมนำแนวพระราชดำริมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันณอาคารศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำจิตอาสาจังหวัดตราดเข้าร่วมในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยร่วมกันปลูกไม้ยืนต้นเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับจังหวัดตราดบริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะเคียนอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตราดร่วมกับอำเภอเขาสมิงและองค์กรองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะเคียนจัดขึ้นโดยมีจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรม นายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาภายใต้กิจกรรมพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำคลองบึงหนามแดงบางพระ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนำหัวหน้าศูนย์ราชการและประชาชนร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและร่วมทำกิจกรรมการทำจุลินทรีย์โยน อี เอ็ม บอลล่องเรือเพื่อกำจัดผักตบชวาและวัชพืชรวมถึงขยะในคลองบางพระตลอดจนเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรประมงในแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำและปลูกฝังให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กลับคืนสู่แม่น้ำลำคลอง และที่ภายในป่าชายเลนบ้านเสม็ดงามตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้มีประชาชนจำนวนประมาณ สามสิบ คน เดินทางเข้ามาปลูกต้นโกงกางเพื่อสนองพระราชปณิธานและถวายเป็นพระราชกุศลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในสถานการณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการส่งเสริมตระหนักถึงภัยและภาวะโลกร้อนรวมถึงการส่งเสริมในการเข้าร่วมการทำกิจกรรมเป็นหมู่คณะโดยมีนายพีรพงษ์สมุทรคีรีประธานป่าชายเลนบ้านเสม็ดงามได้บรรยายถึงความเป็นมาของสวนพฤกษศาสตร์ป่าชายเลนบ้านเสม็ดงามที่มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งป่าโกงกางที่เป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำหลายชนิดพืชสมุนไพรต่างๆและการพานักท่องเที่ยวเดินลุยน้ำทำกิจกรรมปลูกต้นโกงกางเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าและเพิ่มที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ